มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันละห้าที่สิบนาทีนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ อย่าเปิดเพลงนะคะ มาค่ะหมุนคอค่ะ มาทำไปด้วยกันค่ะ น้องลิลลี่ก็นอนให้กำลังใจแม่กาวอยู่ข้างๆนะคะ ส่วนน้องเลียก็ เล่น นี่แหละค่ะ อยู่ข้างๆแม่กาวนะคะ มาค่ะบิดเอวค่ะ แม่กาวหาเพื่อนทำค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปค่ะ ขอค่ะ ท่าเดิมๆของแม่กาวล่ะค่ะ ทำวนไปค่ะ ไปค่ะ ท่าที่หนึ่งก็นี่นะคะ ยี่สิบครั้งค่ะ ท่าสองค่ะ ท่าสามค่ะ แต่ข้างหลังนะคะ สลับไปมาค่ะ ท่าละยี่สิบค่ะ ท่าเบาๆแบบไม่กระโดดค่ะ ท่าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ทำไปด้วยกันค่ะ ไปค่ะ เป็นท่าค่ะ ยี่สิบครั้งขึ้นนะคะ แต่ท่าค่ะ จะออกด้วยเหรอคะ พี่เกาหาเพื่อนทำค่ะ ทำไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ น้องลียาเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะ เล่นไปกินไปค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะเนาะ เปลี่ยนท่าค่ะ โอเคค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะเนาะ วันละ สี่ห้านาทีเนี่ยค่ะสำหรับแม่ก้าวนะคะเลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ